จริงแล้วท่านประธานชวลิตยิ่งยศหรือว่าท่านประธานเดชเจอของจริงแล้วเพราะว่าเจ้าปู่ ท่านผู้ใหญ่ บุญถันกับท่านผู้ใหญ่ปรีชาบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วครับเที่ยวนี้
เอาละครับอย่างน้อยๆเจ้าปู่พิภพนาคาบอกว่าก็อยากเจอเหมือนกัน ทีมฝีพายชุดผีดิบบอกงั้น ว่าจะแน่ขนาดไหนเอาละครับไม่ได้ท้าแต่ที่นี้ต้องเจอกันอยู่แล้ว อ๋อ มาแล้วท่านผู้ช
เอาเลยครับออกมาไม่หลีไม่โลละพี่น้องก็ใส่กันมาแบบเนิบเนิบเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเจ้าปู่วัฒนาคาร่องน้ำสีแดงวันนี้จะแข่งเปิดศึกวัดใจกับนางพญานาคีเหลือดังเหลือดีพี่น้องจากบ้านช่างหม้อตำบลคำน้ำแซดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจอมบทจอมบี้ชุดผีดิบเริ่มจะขยับสับพายเริ่มพยายามจะหนีมาก่อนแล้วแต่ว่าเจ้าปู่วุฒินาคาพยายามจะไล่ประกบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยราวีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยนะเอาไปไหนไปด้วยพยายามกอดคอกันมากอดคอกันมาไม่ยอมหนีไม่ยอมห่างแล้วจ้า
ม
เอาละครับท่านผู้ชม พี่ไปไหนน้องไปด้วยน้องไปดูด้วยเอาละครับคู่ขี้สูสีดูออกดูดีๆมีเห็นท่านผู้ชมเรือคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างพี่หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่กันมาแบบระเบิดเติมเติมเลยทีเดียวเอาท่านผู้ชมยังคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกใส่กันมาแบบเต็มเต็มแล้วจ้า
เนื่องจากระยะทางนั้นค่อนข้างจะไกลไปนิดหนึ่งท่านผู้ชมแม่พี่น้องชาวเรือก็กลัวเหนื่อยก็เลยอมออมแรงไปบ้างแต่ขอร้องนะครับอย่าออมแรงเลยใส่มาจัดจัดจัดเต็มใส่มาเข้มๆสักทีเถอะท่านพวกคุณเอาแล้วพอจะบอกปุ๊บเริ่มขยับปั๊มเริ่มเคาะเคาะเริ่มเคาะเคาะเริ่มเคาะเคาะเคาะมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ขึ้นคอนสนามมาพี่น้องจับตาลีเจ้าปู่พิพื้นบอกว่าไม่ยอมเหลือจะพาพบกับนาขีโอ้โหเอาละครับตอนนี้เหลือสองสามเลยกอดคอมาตีกันเคียงคู่มาอยู่ยังไม่ได้ทิ้งห่างครับยังไม่ทิ้งห่างเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เหลือประมาณสองร้อยก็ไม่จะเข้าสู่เส้นชัยพี่น้องจับตาดีตอนนี้โอ้กีตัวตีนาขีขึ้นมานาขีว่าเจ้าปู่พิพื้นบอกว่าไม่ยอมดูนี่ตอนนี้กระฉีกนี้ตลอดแล้วพอแล้ววันนี้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่ามาถึงตัวนี้เหลือทั้งสองลำมองหน้ารู้ใจว่าเป็นใครมาจากไหนเพราะว่าเจ้าปู่พุทธนาคาก็ลงน้ำแดงก็มองแล้วว่านางพญาทาคีเฮ้ยมึงก็มาดีว่านางพญานาคีก็บอกว่าเจ้าปู่เจ้าพุทธนาคาพวกแกก็มาเหมือนกันเมื่อมาด้วยกันตอนนี้ถอยทีถอยอาศัยกันอยู่ถอยทีถอยอาศัยอยู่ไม่มีการเหลื่อมล้ำไม่มีการเหลื่อมล้ำในการที่จะสมดุลในการตัดสินใจประคับประคับของประคับประคองน้องพี่ไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเจ้าปู่กับนางพญานางพญากับเจ้าปู่ตอนนี้ยังดูออกบอกได้ว่าพยายามฉีกตัวนี้มาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมดูดีๆครับคู่นี้อย่าคู่ขี้สูสีเข้าเส้นชัยแล้วตอนนี้เอาเอาเข้าไปตัวท้ายของผู้
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เออ พืชตนาค่านี่ขันพ่ายได้แบบนี้ผู้จัดการทีมยิ้มเปื่อยๆอยู่ข้างหลังไปครับ
มาฟังการครับท่านผู้ชม
ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่เก้า ระหว่างเจ้าปู่พิพุทธนาคาร่องน้ำแดงพบกับเรือนางพญานาคีร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เป็นเรือเจ้าปู่พิพุทธนาคาเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
จากนี้ไปดูเที่ยวที่สิบท่านผู้ชม เที่ยวที่สิบนั้นเป็นเรือในสายเอก หน้าที่ของ เรือผ่านบัวขาวครับอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเจอเรือขุนราชนาวีอยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเที่ยวที่สิบเป็นเรือสายเอกท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เรือทั้งสองลำกำลังโรยตัวเข้าสู่จุดปล่อย แล้วส่วนคู่ต่อไปครับเที่ยวต่อไปพรวิคิตนาวาอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับพรปู่ศรีอ่อนครับอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน นะครับท่านนายกบัวทองท่านรองนายกกีราพรท่านรองลี ท่าน นิวาสนะครับแล้วก็คุณพี่ผู้ใหญ่ทวีคุณพี่ผู้ใหญ่ปีชาคุณพี่ผู้ใหญ่ทัศนี นะครับแล้วก็ท่านสบตสุวรรณสบตเพียรชัยสบตทองจันทร์แล้วก็พี่น้องซึ่งอยู่กับพวกเราน้องนุ่มที่งานลูกทุ่งพันข้าวเหนียวทุกปีนะครับด้วยความรักเคารพขอบคุณอดีตผู้ใหญ่ยิ้ม พี่น้องหัวหน้ากองหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนครับ
น่าจะเป็นเรือถูกคู่หมูถูกเขียงเตียงถูกกับที่นอนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วย พบกับเรือขุนราชนาวีผู้ภักดีต่อสายน้ำเที่ยวนี้เราให้เป็นเรือดีที่ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับอาจารย์แดงครับ
ผ่านบัวขาวครับเจอขุนราชนาวี เรือจากพี่น้องศรีเกตครับพี่น้องทางบัวหงลาศรีสไลศรีเกตครับเจอพี่น้องทางทางอุบลราชธานีเป็นขุนราชนาวีครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
ก็ให้เกียรติมาลงที่สนามบ้านท่ากลางด้วยรัตนชัยนาวา นะครับขอบคุณมากมากมากมายนะครับคุณพี่ปราโมทชัยสิงห์ขอบคุณเยอะๆคุณมากมายที่เอาเครื่องดื่มมาให้เพื่อนว่าจะไปเปิดกลางทางเด้อมันมาขึ้น
โอกาสมาท่านก็มีโอกาสได้รับชมนะครับติดขอบสนามเช่นกันนะครับบางครั้งก็เรียกว่าดูทีมภาคอย่างจะจะแหมเห็นทุกเส้นขนทีเดียวนะครับปากบิดปากเบี้ยวเวลาภาคก็เห็นนะ
การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นท่านนายกคนเก่งครับท่านบัวทองติดชมพร้อมกับท่านรองเรือเทพเนรมิตเทพศักดิ์สิทธิ์หงเหินฟ้าเทพพลังทองเพชรวารินเทพนรสิงห์ผ่านบัวขาว นางคำแปลงพรพิชิตนาวา เยาวชนนงกลองคำปิวร่องลมและเพชรพัชระนาคราชสิบสองลำครับอาจารย์ครับยี่สิบสามตุลาคมที่จะถึงนี้
ครับผม ติดตามรับชมกันนะครับหัวหน้า